บทที่เจ็ดพุทธานุสติรอบที่หนึ่งอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัพพโนสุขโตโลกาวิทูตโรปุริสาธรรมสารถิสัต ทาเทวมนุสานังพุทโธภควาติบทที่แปด ธรรมานุสติรอบที่หนึ่งสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเอมปิโกปนิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติรอบที่หนึ่งอิติปิโส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยังตาลิปุริสาคานิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยตุรังบุญญาเกตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินนามณีปิยังมันตังรอบที่หนึ่งจินนามณีปิยัมมันตังยัสสัง ทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพ ตัญจะมหาราชาตวังตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเย สังโก สักโก ปัจชังทัส ทัสมิงกินเนวาทัต ตาปิยัง กันตัง ปะริปุตโตภวันตุเมสิทธิ ลาภัง ชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะ นังสัพเพชนาพหูชนาปิยังปิยังมะมะ สักตวา บทที่สิบเอ็ด ครั้งที่หนึ่ง สักตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อิตังหิตังเทว มนุสสานัง พุทธเต เชนะโสทินา นัสสันตุปัต ทวาสัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง ปุริลาหูปะ สะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพพยาบูปะสะเมนตุเตสกตวา สังฆรัตนะตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัททวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต บทที่เจ็ดพุทธานุสติรอบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุโตโลกาวิทูตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติบทที่แปด ธรรมานุสติรอบที่สองสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเอหิปริโกนิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ บทที่เก้าสังขานุสติรอบที่สองอิติปิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทังกตาลิปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทังกิเนยโย อัญชลีกรณิโยตุรังบุญญาเกตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง รอบที่สอง จินดามณีปิยังมันตังยะสังฆา สังโกนังอุปสันติเน ทิ เน สิ สันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวัง มัง โปสัต ถุโนทีปังกา เลเทโวสุโปเทสิกินจิเทโวเยสกโกปัจชัง ทัสสมิงกินเนวาปัตตาปิยังกันตัง สารีปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาภัง ชนา นะเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักสักกัตตวา รอบที่สอง สักกัตตวาพุทธรัตนัง โกสถังอุต ตะมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัต ทวานะสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุทธมังวรังปะริ ลาหูปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัททวาสัพเพพยาบุปะสะเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ โลคาวูปะสะเมนตุเต บทที่เจ็ดพุทธานุสติรอบที่สามครับอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานาสัมปันโนสุคโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติรอบที่สามสัก สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัตติโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติรอบที่สามสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังยตาริปุสยุคานิ อัตถปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอันตรังบุญยะเกตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินนามณีปิยังมันตังรอบที่สาม จินนามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตานวะ โอละหังปะโพตัญจะมหาราชา ตะวัง มังโสสัต สัต ถุโนทีปังกาโลเทโวสุโปเทสิ กินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาปัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยะจะ ทะนังสัพเพชนาพหูชนา ปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสกัตตวารอบที่สามครับสกัตตวาพุทธรัตนังโอสะถังอุตตะมะวะรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุขาบูปะสะเมนตุเตสกัตตวาธัมมรัตนัง โอสะถัง อุตตมังวรัง ปะ ริ ลาหู ปะสะมะนัง ตัมมะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาบูปะสะเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนัง โอสะถังอุตตมังวรังอาหุเลยยังปาหุเลยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาบูปะสะเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเจตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยเปเวสุนาสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสพเพปติตามิหังมัตตเกเตมุลิสรา สีเสพุทโธ สีเสปติโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเรสภักคุณากโรหาทายเมอนุรุโตสาริปุตโตจทักขิเนโกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุอันทราหุโลกัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภาคัสมิงสิริโยวะภวังกโรริสิโนสิริสัมปโนโสภิโตมณิปุงคาโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีตวาตโก โสเมหังวะทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุโนอังคุริจะอุปาลีนันทสีบุรีเทระปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามมะเสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโน ชิโนรสาชรันตาสิรเตเชนะอังคมังเคสุสันติตา รัตนังบุรโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัสสักขังปจิโตอาสิวาเมอังคุลมาลกังขันธโมละปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชตานังอาสิเสสาปกาลสันติตาชินานาวรสัญยุตาสตปากะละลังกตาวตาปิตาทิสัญชาตาพาหิระฉัตตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตสสาวะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญจเรชินะปัญจระมาจัมหิวิหารันตังมหิตเรเตมหาปุริสาสพา อิเจวะมันโตสุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุวัฏโวธรรมานุภาวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสามพาหุ พาหุมหากา พาหุงสหัสสวพินีมิตสาวุทันตังกีมีครังอุเตโพรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามรินโทตันติสสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเดกัมอภิยุจิตสาภรติงโครัมปนาละวะ วัคขมข มข มาทัทยาขังขันติตุตันตวิธินาชิตวามรินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงขชาวรังอติมัตตปูตังทาวาคิ ทาวคิจักกมะสนีวสุธานุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวาอันโทตันเตสสาภวตุเตชิมังคลานิอุคิตาคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาดวันตังอิทิปิสังกตมโนชิตวามุนโทตันเตสสาภวตุเตชิมังคลานิกตาวนาคัตถมุตตรังอิวะขัปปินิยาจินจายะทุทวจนังสากรมันเสสันเตนะโสมวิธินาชิตวาอันโทตันเตสสาภวตุเมภวตุเตชิมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตามนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวานโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิพุทังมหิทิงปุเตระเทรุพุชเขนะธรรมาปยานโนอิทูปเทสาวิธินาจิตวานโทตันเตสสาภวตุเต ชยมังคลานิโตกาหาทิฏฐิพุชเขนะสุทัตถาถังพัมมัง วิสุทธิสุทธิมิติปกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธเชมังคลาอัตคาทายโยวาจโนเทนเตสเตมตันติตวานาเนกาวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยะนาโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายังสัพพายนังปุเรตวาปรมิสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะ สัจจวัจเจนะโหตุเมชยมังโหนตุเตชยมังคลังเช่นตัวโพธิยามุเลสักยานังนันเทวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังกีเส ปะทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนาคปโตปโมตติสุนักตังสุมังคลังสุปปตังสุโหติตัง สุขโนสุโหโตจาสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกตวานาลพันตติปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตะ หิงตะหิงตาธัมม ทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเทระเทรา จะมัชฌา นาวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะ ปฏิอุ ปาสกา คามาจะเทสานิคมา จะอิสรา สัปปา นะภูตา สุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสท ชาตา อะทะโวปะ ปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรังป ติจจะ เตสัพเพปิทุกขัสสะการุนตุสังขยา จตุ จิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะอัมเหหิระขตุสัม ธัมโมสัพเพปิธัมมะลา ลิโน มะจาริโน วุฑ ทิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริย ปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมา ทานัง ปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิ ภาวายะ สัตตตานังสมิทธัง เนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจัง ลักขันติปุต ตะกังเอวังธัมเมนะ ราชาโนปะชัง รักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทว ตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอาระหัตตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโสบทที่สิบหกสุมังคลคาถา โหนตุสัพ พังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่ง การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิด จงเกิดแก่มีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวด สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วขออำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้ง ปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ